ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผม ว่างๆก็มาดู วันนี้เราก็มาเล่นเกม ยิงปืนนะฮะ ว่า ลุยกันเลย อ่าฮะ Battle Royale อืม เอาแบบแบบเอาแค่นี้ก็พอฮะ นานไปอย่าพวกคุณไม่ดู ลุยกันเลย สองสามสี่ผมว่าไม่เกินสิบวิ เป็นผมพูดเกมนี้มันหาห้องเร็วจะตายหาย โอ้ อือฮึ อยากมีตัวละครใหม่บ้างจังเลยอะ แฟลตไรท์ด่านนี้ก็ เบื่อจังเลยอะค่ะ เอา เอ เค ดีกว่า อือฮึอือฮึ สี่สามสองหนึ่ง ไปฆ่ามันให้หมดเลยดีกว่า อือหือ ไหนดูซิไม่ได้มานาน หืม อือหือ แบบนึงนะผมขอใช้สมาธิก่อน เอ้ามันไปไหนอะ ทำไมทำไมอะ ทำไมอะครับทำไมอะครับ เฮ้ย reload ลิง reload โหนี่โหย ยิงเป็นไหมเนี่ยปืนอะยิงปืนเป็นไหมน่ะฮะ ทำไมอะทำไมอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไม่เป็นอย่างเงี้ยโอ้โห ไม่ตกแมปได้ไงวะถามจริง อืม อะไรวันนี้ แมปมันจะกว้างไปไหม มายิงนะเว้ยไม่ได้เดินเล่น เดี๋ยวดูดูดูผมอะระดับเทพ โดนปะวะผมว่าโดนอะ โดนบ้าโดนบอเลยอะ headshot headshot อ้าว ไอตัวไหนเป็นคนยิง หืม headshot มันไม่ head วะ เฮ้ย เฮ้ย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  แป๊บนึงดิเว้ยเฮ้ย ทำไม ทำไมอะทำไมอะเฮ้ยอย่าพึ่งเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเอะอะไรผ่านหน้าวะ <laughs> ทำไมอ่ะแล้วทำไมทำไมอ่ะ ลูกซองเลยนะ โอ้โหลูกซองบ้าลูกซองบออะไรวะน่ะ อืมสไลด์หน่อยอีกนิดนึงอืมอีกนิดนึงอีกนิดนึง ทำไมเลยโว้ เฮ้ยเสียงอะไรวะ มันได้ยินเสียงคนยิงปืนเอ้ยนี่ไงเฮ้ยอ่ะอ้าว โอ้ยไม่ยิงไม่กดไม่โดนวะเฮ้ยอย่าขอขอร้องยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเออ เดี๋ยวโดนตัวเองเหรอ โดนตัวเอง เอาได้นะ เตอร์ปีไปตรงนู้นดิคนเยอะเฮ้ย อืมคนเดียวอะโคตรไม่คุ้มเลยอะ อืม ว่าจะโดนป่ะครับผมว่าไม่โดนอะ อืมมันมึงดอกฆ่ายุงได้หนึ่งตัว ฮัลโหล อือฮึอือฮึ เดี๋ยวโดนตึกหรือเปล่า เอ้าจบแล้วเหรอ อะไรวะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย อือหือทำไมผมไม่ได้ เอ็ม วี พี วะ โอ้ โอ้ก็จบกันแล้วนะขอฝากกดติดตามด้วยนะฮะ